คือคอนเซปต์ร้านเนี่ยเราตั้งใจว่าจะย้าย 4-6 เดือนย้ายที เราเปลี่ยนไปแต่ละจุดเพื่อให้คนแถวนั้นได้กิน เราใช้ของเมล็ดเกษตรกรที่ไม่ใช่อุตสาหกรรม ก็เลือกแบบชาวบ้านที่แบบปลูกหลังบ้าน จริง ๆ ผลผลิตของไทยมันดี มันดีจริง ๆ ครับ ผมแค่ว่าอยากให้ทุกคนมาลองครับ สิ่งที่คุณได้กินก็คือมันคือผลผลิตจากธรรมชาติ ผมโอครับ ตอนนี้ครับ เปิดเป็นร้านกาแฟ Huto.Co ครับ จริง ๆ แล้วผมเป็นเจ้าของบริษัท Production House ครับ โอทำเกี่ยวกับพวกวิดีโอคอนเทนต์ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าคนจะรู้จักผมจริง ๆ คนจะรู้จักผมชื่อโอ Huto ความเป็นมาครับ ผมว่ามันเกิดจากความปากไม่ดี ยุคสมัยก่อนเมื่อย้อนกลับไปประมาณสัก 6-7 ปีอะไรอย่างเงี้ยเราอะไปเที่ยวครับ แล้วเราก็แบบชอบถามชีวิตชาวบ้านเป็นยังไงนู่นนี่นั่นขายของอะไรดีไหมขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกมันก็ไม่ค่อยดีดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ตาม ซึ่งเราก็บอกว่าเนี่ยช่วงเนี้ยกาแฟที่กรุงเทพเขาบูมนะครับ เราก็บอกเขาประมาณนั้น ก็ลองปลูกดูดิครับอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายเราก็คิดว่ามันก็คงเป็นเรื่องที่แบบไม่คิดว่าเขาจะทำเขาก็ทำแล้วเราก็ไม่รู้ คือมันรู้ตอนที่เขาโทรมาบอกว่ากาแฟได้แล้ว กาแฟอะไรครับลุง พี่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องของแบบการสตันแบบไม่ได้สั่งกาแฟนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกกาแฟได้แล้วอะไรเงี้ยกาแฟอะไรครับอ๋อที่ให้ปลูกตอนนั้นไงครับก็จำได้ก็เลยโอเคเอามาเขาก็เลยส่งมาเลยตอนล็อตแรกมัน400โลเอาจริงๆนะพี่เพิ่งเริ่มหัดกินกาแฟตอนโควิดด้วยซ้ำมันมีพอยแค่นี้คือก็ต้องอะพอยหลักมันคือทำยังไงให้กาแฟออกมาก็เลยไปคุยกับโรงคั่วเขาก็จะบอกเรทราคาเท่านี้ซึ่งที่ขายต่อไม่ไหวพี่ก็เลยบอกโอเคเขาจัดการเรื่องคั่วเขาก็เลยไปลงทุนซื้อเครื่องคั่วและไปลงทุนเรียนแล้วเขาก็จัดการหลังบ้านเองทั้งหมดพอเขาไปเริ่มเรียนเสร็จเขาเรียกแก่งวิชาลองทำเองคราวนี้ทำล็อตแรกพังคือพังไปเยอะพังเป็น 40-50 โลเลยครับตอนนั้นนะครับช่าง <laughs> คือหมายถึงว่ามันก็เป็นเรื่องตรงนั้นไปครับคือต้องเข้าใจก่อนว่ามันตอนนี้มันอย่างเรากับรุ่นพี่เราอย่างเงี้ยเขาก็จะมีธุรกิจหลักกันซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ได้เป็นการเดือดร้อนขนาดนั้นมันเหมือนเป็นการแบบลองดูเป็นความรู้ศึกษาไม่รู้ว่ามันจะได้มากน้อยขนาดไหนแต่ว่าก็เรียกว่าทำกันแล้วกันอะไรเงี้ยมันเริ่มลงตัวจริงๆก็ประมาณกลางปีที่แล้วครับพอเริ่มลงตัวกลางปีที่แล้วเนี่ยจนสุดท้ายคือผลผลิตมันได้ประมาณนี้อะไรเงี้ยก็เลยใส่ห่อขายคราวนี้ครับเราไปทำแพ็คอะพี่มันขายไม่ได้เพราะว่าหนึ่งคือเรา branding ก็ไม่มีการโปรโมทก็ไม่เป็นถ้าทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆมันเป็นอะไรที่มันแบบยากครับเพราะหนึ่งคือคนจะรับรู้ได้คือเขาต้องเคยกินแล้วแล้วเขาถึงจะชอบมันก็เลยเป็นทำให้เรารู้สึกว่าโอเคงั้นเรามาทำหน้าร้านเพื่อให้คนได้ลองได้รับรู้แล้วก็คือการระบายเม็ดก็เลยคิดว่าโปรเจกต์ว่าทำร้านคาเฟ่เล็กๆขึ้นมาเพื่อระบายเม็ดพอยต์หลักทั้งหมดมันคือเท่านี้ ก็พยายามจะไปเลือกเมล็ดชาวบ้านที่ไม่ใช่อุตสาหกรรมก็เลือกแบบชาวบ้านที่แบบปลูกหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกเป็นอย่างนั้นแทนก็จะมีอย่างบางที่อย่างเงี้ยมันจะได้มาแค่50โล100โลอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกเป็นตากแล้วก็มีตอนนี้ที่ของรุ่นพี่ได้ก็คือของน่านด้วยความแบบพอมาทำธุรกิจกาแฟครับต้องคุยกันว่ามันไม่ใช่เมนูเดียวก็เลยรู้สึกทำเมนูที่เป็นเมล็ดของที่อื่นเข้ามาเพื่อมันจะได้เป็นว่าอ่ะ เรา เกษตรกรนะครับเราใช้ของเมล็ดเกษตรกรเท่านั้นเองพอยต์มันก็เลยเป็นทางนี้ไป ก็ในเมื่อเราทำกาแฟแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อยากรู้เรื่องโกโก้ด้วยอะไรเงี้ยไปสวนโกโก้เขาที่ระยองครับเขาก็แกะให้กินเขาก็แบบเอาโกโก้ที่มันสำเร็จรูป 100% เป็นโกโก้แท้อะไรเงี้ยพอเรากินรู้สึกว่าเออว่ะคนเราหลายคนไม่เคยกินพวกชาเปลือกโกโก้อะไม่เคยกินแน่นอนผมก็ไม่เคยกิน แล้วก็โกโก้แท้ 100% แบบโกโก้จริงๆที่มันแบบ โม่เสร็จมาไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกอ่ะโอเคงั้นร้านนี้เราลองทำโกโก้แล้วกันแต่ว่าก็ต้อง 100% ก็คือ เราก็คั่วเองกระเทาะเปลือกเองโม่เองหยอดใส่บล็อกเองเราก็จัดการละลายมันตรงข้างหน้านี้สุดท้ายมันก็คือเสน่ห์ที่ว่ามันอร่อยในการที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับไซรัปเท่านั้นเองมันเป็นความหวานของมันอาจจะมาจากนมมันอาจจะมาจากนมข้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคุยกันก่อนว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ได้มาการแบบแต่งกลิ่น คนที่อยากชอบกินแบบ 100% อย่างเงี้ยผมแนะนำให้มาลองถูกปากไม่ถูกปากไม่รู้แต่ว่ามาลองดูก็ได้ จริงๆผลผลิตของไทยมันดีจริงๆครับคืออย่างโกโก้อย่างเงี้ยเราไม่มีการแต่งกลิ่นใดทั้งสิ้นสิ่งที่คุณได้กินก็คือมันคือผลผลิตจากธรรมชาติที่เขาปลูกแล้วหมักออกมาส่วนกาแฟก็เหมือนกันครับผมแค่อยากให้ทุกคนรับรู้ว่าจริงๆผลผลิตของประเทศไทยดีๆมันเยอะแยะมากแต่ว่าผมเชื่อว่าคนไทยยังไม่เปิดใจเยอะคนไทยยังอยากจะ กินกาแฟของเมืองนอกเพราะว่าผมเชื่อว่าความคิดของหลายๆคนอาจจะคิดว่าของไทยสู้ไม่ได้ซึ่งมันเป็นความคิดของส่วนบุคคลเราพูดไม่ได้เต็มปากขนาดนั้นแต่อยากให้ลองว่าจริงของไทยก็ดีเยอะแยะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกของที่ไหนดีกว่า คือคอนเซปต์ร้านเนี่ยเราทำตาม location เลยครับ location เป็นไงเราใช้อย่างนั้นอย่างที่ต่อไปหรือที่ตั้งใจไว้อย่างเงี้ยมันจะมีเซียงกงแบบตัดรถอย่างเงี้ยก็จะไปตามโทนนั้นคือร้านแรกครับมันเป็นร้านเบียร์ครับแล้วก็เป็นริมคลองคนมานั่งกินข้าวตอนเย็นกินเบียร์กลางคืนเราก็เลยเอาโอเคงั้นตรงนั้นก็ให้มันดูเป็นแบบริมคลองไปเล็กๆกระโจมเล็กๆลองดูอะไรเงี้ยร้านนี้ครับเก๋งจีนครับคุยกับเพื่อนที่เจ้าของที่ดินไม่ลงโครงสร้างนะขอยืมห้องน้ำนะฉะนั้นมันก็เลยเป็นแคมป์แล้วกันง่ายๆย้ายไวด้วย เราตั้งใจว่าจะย้าย 4-6 เดือนย้ายทีผมแค่มองว่าเราเปลี่ยนไปแต่ละจุดเพื่อให้คนแถวนั้นได้กินแล้วก็ให้เขามาลองครั้งเดียวก็ยังดีคือสุดท้ายมันคือการที่ผมเชื่อว่ามนุษย์แค่ต้องการลองอร่อยกินต่อนั่นอีกเรื่องแต่ว่าทุกอย่างคือทำไงให้คนเขาลองก่อน ฉะนั้นเราย้ายมาจุดนี้ให้เขาคนแถวนี้มาลองแล้วเราก็ย้ายไปจุดใหม่ให้คนแถวนั้นไปลองก็ตั้งใจว่าคอนเซ็ปต์ให้มันเป็น 4-6 เดือนย้ายที 4-6 เดือนย้ายทีอะไรอย่างเงี้ย จะให้ผมตอบไงตอบแบบจริงๆครับอร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะเงี้ยครับ คือจริงๆแล้วเขาก็ตอบอย่างนั้นซึ่งเขาก็ตอบอย่างนั้นแต่ว่าเราก็เขินๆตอบอ้าวก็โอเค feedback ดีครับที่นี่ดีครับ ที่นี่ค่อนข้างดี มาก คือโอแค่มองว่า2ธุรกิจจริงๆแล้วมันไม่เหมือนกันหรอกครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าธุรกิจที่มันจะเติบโตหรือมันจะไปได้ครับคือตัวเจ้าของผมแค่มองว่าความจริงใจของตัวเจ้าของครับเราไม่ยัดเยียดสิ่งที่มันไม่ใช่คุณภาพที่ดีออกไปผมว่ายังไงธุรกิจพวกนี้มันจะยืนของมันได้เลยครับ คือตอนนี้ตั้งใจว่าถึงแค่เดือน 5ตั้งใจว่าจะย้ายถ้ายังมีลูกค้าอยู่ก็อาจจะเผื่อๆไว้หน่อยแต่คิดว่า ยังไงก็อย่าใช่ร้านนี้ครับอยู่ สวนผักซอย5หรือราชพฤกษ์36อันนี้คือร้านอาหารญี่ปุ่นโนมิโมโนอิซากายะครับเราก็อยู่ในบริเวณหลักเขาเปิด บ่ายโมงครับถึง2 ทุ่มครับดูในเพจ Facebook แล้วกันครับ Huto.co ครับ รีบมาครับ เดี๋ยวจะย้ายแล้วครับ เดี๋ยวจะไปแล้วครับ